แต่วันนี้ จะมาตัดไอ้เจ้าต้นมะพร้าวต้นใหญ่ตรงนี้ครับ ซึ่งเหตุผลในการตัดนะครับก็คือมันสร้างปัญหาให้กับวัดครับก็คือหลังคา บุบหมดนะครับ ทั้งบุบทั้งพังนะฮะนี่ฮะเป็นผลของมะพร้าวที่ร่วงลงมาครับ นะฮะหลักฐาน นี่แหละครับหลักฐานเห็นนะครับมะพร้าว ร่วงลงมาครับ ตอนนี้นะครับผมตัดต้นมะพร้าวครับเพื่อจะเอายาโด๊ปครับนี่ฮะ
ว้าว
ลูกมะพร้าวครับผมจะกินทลายเนี่ยครับดูซิว่าจะเตะปี๊บดังฮะ ตอนนี้ครับใกล้ค่ำนะครับเจอปัญหาครับ หลังจากที่ตัดได้2ท่อนนะครับเพื่อจะให้รถวิ่งเข้าได้นะครับ เพราะพรุ่งนี้เช้ามี กิจนิมนต์ของพระครับ สวัสดีครับผมเกษตรกรดี้นะครับวันนี้ครับผมมารับภารกิจจิตอาสานะครับในการสร้างความดีเช่นเดิมครับคือความดีในวันนี้คือเป็นความดีที่ทางวัดให้คนมาตามผมให้มาช่วยตัดต้นมะพร้าวให้หน่อยครับซึ่งต้นมะพร้าวที่จะตัดในวันนี้ครับก็คือเนี่ย เห็นไหมครับข้างหลังผมนี่ครับ เป็นต้นมะพร้าวที่สูงและใหญ่มากครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยตัดต้นสูงขนาดนี้ครับตั้งแต่ซื้อเจ้าเครื่องตัดไม้มาครับก็คือใช้ตัดเฉพาะของที่อยู่ในสวนครับแต่วันนี้ จะมาตัดไอ้เจ้าต้นมะพร้าวต้นใหญ่ตรงนี้ครับซึ่งเหตุผลในการตัดนะครับก็คือ ลูกมะพร้าวครับมันมีจำนวนมากและใหญ่มากครับเวลาร่วงลงมาก็ทำให้หลังคาเนี่ยฮะ
Oh my god.
พังหมดเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูบนกุฏิพระนะครับว่ามันพังขนาดไหนครับ ก็เป็นกุฏิที่ พระท่านไม่ได้อยู่นะครับท่านอยู่มีกุฏิปูนและกุฏิอื่นอยู่ครับ แล้วที่อยู่ไม่ได้เพราะเนี่ยฮะปัญหาครับ เห็นไหมครับ ปัญหาคือหลังคา บุบหมดนะครับทั้งบุบทั้งพังนะฮะนี่ฮะเป็นผลของมะพร้าวที่ร่วงลงมาครับ นะฮะหลักฐาน นี่แหละครับหลักฐานเห็นนะครับมะพร้าว ร่วงลงมาครับ ก็ทำให้ชายคานะครับของกุฏิวัดนะครับ ก็พังจนหมดครับนะฮะ รางน้ำฝนก็พังครับดูความเสียหายที่เกิดจากต้นมะพร้าวต้นนี้นะครับก็เลยจำเป็นต้องตัดครับซึ่งดูเถอะตอนนี้รอร่วงมาอีกบานเลยครับ ถือว่าเป็นต้นมะพร้าวที่ดกมากครับแต่ดันดกไม่ถูกที่ครับมาดกอยู่ตรงบริเวณของกุฏิพระครับอ่ะยังไงเดี๋ยวผมไปทำการตัดดีกว่าครับ ต้องเปลี่ยนเป็นมือสองเพราะ มือหนึ่งไม่ไหวครับ หลังมีปัญหาครับปวดมากก็เลยต้องเปลี่ยนมือสองตอนนี้นะครับผมตัดต้นมะพร้าวครับเพื่อจะเอายาโด๊ปครับนี่ฮะ
ว้าว
ลูกมะพร้าวครับผมจะกินทลายเนี่ยครับดูซิว่าจะเตะปี๊บดังฮะ แต่ไม่รู้จะเตะกับใครเนี่ยปัญหาคือกินหมดทลายแต่ไม่รู้จะไปเตะกับใคร สงสัยพอกินเสร็จต้องช่วยพระท่าน ขนนี่ไปให้หมดเลยครับ ซึ่งวันนี้มันก็ใกล้ค่ำนะครับก็คงจะ ตัด เสร็จตรงจุดนี้ครับแล้วก็จะตัดตรงนี้หน่อยหนึ่งเพื่อให้รถวิ่งเข้าได้ก่อนครับแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยให้พระช่วยกันทยอยดึงใบนะฮะไปเผาตรงริมนู้นครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยวจะต้องตัดทอนทีละชิ้นชิ้นก่อนครับ อ่ะเดี๋ยวไงทำต่อครับซึ่งวันนี้เอาจริง ผมตัดได้มากไม่ได้ครับก็คือไม่เหมือนเก่าครับเพราะตอนนี้หลัง เส้นมันมีปัญหาอยู่นะครับก็คือทำได้เท่าที่ได้นะครับตอนนี้จะไม่ฝืนตัวเองมากครับพอฝืนแล้ว มันรักษาไม่หายครับเพราะทำกายภาพมา17 ครั้งแล้วก็ยังไม่หายครับ ก็ที่เหลือรอฝังเข็มครับก็เลยทำเมื่อกี้พยายามจะฝืน ตัดอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ไหวครับ นี่ฮะก็ยังเหลือเยอะครับถือว่าเป็นต้นมะพร้าวที่ใหญ่มากครับ แล้ว ลูกก็เยอะมากครับเสียดายก็เสียดายครับแต่หลวงพ่อท่านก็มองเรื่องความจำเป็นนะครับว่าถ้าเกิดเอาไว้ปุ๊บหลังคาของ กุฏินะฮะก็จะพังหมดครับก็เลยจำเป็นจะต้องตัดครับ นี่ฮะถือว่าเป็นมะพร้าวที่เยอะมากครับ นะฮะบางทีก็ญาติโยมก็มาเอานะครับ แต่ลูกมันจะไม่ค่อยใหญ่ขนาดเองครับ ว่าแล้วเดี๋ยวผมเอาลูกนี้ไปทานดีกว่าครับ ตอนนี้ครับใกล้ค่ำนะครับเจอปัญหาครับ หลังจากที่ตัดได้2ท่อนนะครับเพื่อจะให้รถวิ่งเข้าได้นะครับ เพราะพรุ่งนี้เช้ามีกิจนิมนต์ของพระครับ ก็เลยจะต้องทำการตัดครับเพราะเครื่องได้น็อกแล้วครับตอนนี้เครื่องน็อกซ่อมไม่ได้ครับเดี๋ยวผมก็จะต้องเอาไปซ่อมกันครับ ซึ่งพรุ่งนี้เดี๋ยวมีเวลาว่างเดี๋ยวต้องมาทำการตัดต่อนะครับในส่วนที่เหลือครับ ตอนนี้นะครับหลวงพี่ท่านก็ได้ทำการ ตัดเจ้ามะพร้าวเป็นท่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง ผมไม่ได้มาช่วยนะครับเพราะเนื่องจากว่า ผมมีงานช่วงเช้าครับก็เลยเอาเครื่องไปซ่อมช่วงกลางคืนครับพอเสร็จปุ๊บตอนเช้าก็เลยเอามาให้หลวงพี่แต่เช้าครับแล้วก็ไปงานนะครับ ก็ตอนนี้ครับกลับมาก็เห็นหลวงพี่ท่าน ตัดเป็นท่อนๆเลยครับที่เหลือก็คือ ต้องเคลียร์พื้นที่ตรงส่วนนี้ครับให้สะอาดครับ ส่วนท่อนที่เป็นท่อนๆครับเดี๋ยวจะตัดเป็นท่อนอีกทีครับแล้วทำเป็นเก้าอี้นั่งนะฮะ ซึ่งมันยังสามารถทำเป็นเก้าอี้ได้ครับก็เดี๋ยวจะหั่นเป็นท่อนๆนะครับไปวางตรงบริเวณริมบ่อนะครับอันนี้